สวัสดีทุกคน มากลับมาอีกแล้ว กับช่อง ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่านไม่ออกเหมือนกันว่าตั้งชื่อช่องแบบมั่ว แต่ว่ามันเป็นของเกม Roblox ทุกคนลองไปหาดูดิ ชื่อในเกม Roblox ตัวละครของเพื่อนผม มันมี Robux ด้วย 1 Robux เอง จะไป ดิดฟันตัวเล็กๆ ในแชมพูเป็นตะแกะได้เลยตรงสเปคในเวนอนกินกัด เป็นตรงสเปคไม่ได้นอนกินกัดในแชมพูตรงสเปคจะเป็นหนอนตะปิดตะปัด ตะปิดตะปุด มันเป็น คลิปนี้ ไม่รู้ไปกดอะไรอยู่ดีมันก็ขึ้นมาขอแค่นี้นะ